เช้านี้เพิ่งได้รับเอกสารจากกงสุลไทยครับผม แล้วก็ได้พากันไปกินข้าวที่หลังรามครับ ช่วงนี้หลังรามทำถนนกันครับ แล้วก็ต้องรีบไปเอาเอกสารที่เพื่อนปรีชาส่งกับแฟลชมาครับ ก่อนที่สถานทูตเกาหลีจะปิดบ่าย 3ครับ ให้ลุงแท็กซี่พาไป ถึงสถานทูตบ่าย 2:48 จากนั้นก็กลับมาเตรียมตัวจองตั๋วเครื่องบินไว้ช่วง 5 ทุ่ม 30ครับ จากนั้นก็เรียกแกร็บให้ไปส่งที่สนามบินครับผม วิ่งทะลุหลังราม 24ครับ ไปที่สนามบินครับผม ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ จากนั้นเราก็ไป แรปกระเป๋าครับ ใบหนึ่ง 250 บาทของมิสเตอร์แรปครับผม แล้วก็ไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์สายการบินไทยครับ เดินทางจากไทยไปสู่สนามบินอินชอนที่ South Korea ครับผม กระเป๋าหนึ่งใบก็ได้ไม่เกิน 23 กิโลครับ จากนั้นแล้วก็มาแลกเงินวอนกันครับ เพื่อที่จะใช้ในการเดินทาง เตรียมสำหรับนั่งรถบัสครับ เที่ยวนี้ผมได้ไป terminal ที่ต้องนั่งรถไฟใต้ดินไปครับ เพื่อที่ไปขึ้นอีกที่หนึ่งครับ ก็ได้เดินถ่ายรูปเก็บบรรยากาศไปนะครับ กับพรีเซนเตอร์น้องเหมียวครับ นี่ terminal ตรงนี้ครับ ตรงกลางของท่าอากาศยานแห่งชาติสุวรรณภูมิครับ เป็นบรรยากาศโดยรอบ แล้วก็เตรียมตัวกันครับ รอเที่ยวบิน 5 ทุ่ม 30ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีเที่ยว 5 ทุ่ม 10 นาทีด้วยครับ คนก็เริ่มทยอยกันมารอขึ้นเครื่องครับ ก็เป็นบรรยากาศ
สำหรับผู้โดยสารชั้นธุรกิจให้เดินผ่านศูนย์กลางเพื่อติดหน้ากาก
การเดินทางสำหรับทริปนี้ครับ เดินทางจากเมืองไทยไปที่เกาหลีไปสู่อนาคตครับ เพราะว่าเกาหลีห่างเวลาจะเร็วกว่าเมืองไทย2 ชั่วโมงครับ จะดูจากแผนที่ครับ จากสุวรรณภูมิมุ่งหน้า ก็จะผ่านเส้นบุรีรัมย์สุรินทร์อุบลราชธานี ผ่านไต้หวัน ผ่านจีนนะครับ จะไปถึงอินชอนโคเรียครับบรรยากาศ อันนี้เป็นทวีปอเมริกาครับ ลองดูรูปโลกครับ ถ้าเรากดปุ๊บ ก็จะเห็นเครื่องบินที่กำลังบินอยู่ ตอนนี้เพิ่งเลยจังหวัดอุบลราชธานีมาครับ แผนการบินแผนที่จะระบุว่าเครื่องบินถึงไหนแล้ว ครับผม เพิ่งผ่านบ้านพ่อตาแม่ยายมาครับวารินชำราบ จากนั้นเราก็นอนกันครับ <laughs> เราก็จะปลุกอีกทีหนึ่งปลุกตอนตี 3ตี 3:30ครับ เพื่อที่มารับประทานอาหารกัน ช่วงนี้ผมก็เดินผ่านตม.ฉลุยครับ เพราะเอกสารครบ
เข้ามาแล้วครับ
ทุกอย่างสบายมากครับ ไม่ได้พูดอะไรสักคำครับ
แต่ก่อนเป็นห้องเย็นตรงนู้นครับ
เอกสารครบ
ตอนนี้ผ่านฉลุยผ่านด่านแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ
ถ้าคนที่ติดตม.ก็จะเข้าไปห้องเมื่อกี้ครับ
รอบนี้
จากนั้นเราก็ไปที่ baggage claim ไปเอากระเป๋ากันครับ แล้วก็เริ่มเดิน
เอาตรงนี้ได้ไหม
ทางไปซื้อตั๋วรถบัสครับ เพื่อที่จะไปคิกิชิที่เมืองทังจินครับ บรรยากาศโดยรอบที่นี่ครับ รถจะมาจอดที่ประตูที่ 11 ครับ แล้วก็รอรถกัน นั่งรถประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็ถึงครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม
ชั้นครับผม
คลิปนี้